โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์ที่ 11 สิงหาถึง 15 สิงหา 2568 นะครับ อยู่กับผมนะครับโค้ชเจสัน Knightarmy นะครับ ดังนั้นนะครับเหมือนเดิมเลยทุกการวิเคราะห์นะครับ เราจะไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่ผมเห็นคือข้อมูลจริงๆนะครับ เป็นข้อมูลดิบนะครับ จะไม่มีการเตรียมข้อมูลล่วงหน้านะครับ วันนี้ผมมาวิเคราะห์ตอนวันจันทร์ที่ 11 สิงหา 2568 นะครับ คือเราจะวิเคราะห์ตอนตลาดเปิดเลยนะครับ ปกติผมจะวิเคราะห์วันอาทิตย์แหละนะครับ เพราะว่าด้วยความว่าติดธุระก็เลยไม่สะดวกในการวิเคราะห์นะครับ ดังนั้นครับเราจะมาเริ่มต้นที่รายสัปดาห์กันก่อนนะครับ เหมือนนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมให้บทวิเคราะห์ไปเนี่ยคือ 1 ครับ ผมจำเป็นต้องเห็นว่าราคาสามารถปิดเหนือกว่าในส่วนของบริเวณBPR ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ inversion fair value gap ตรงนี้ด้วย ดังนั้นครับ ราคาก็ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำในรูปแบบของสิ่งที่เราต้องการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ไปดูบทวิเคราะห์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูนะครับ เหมือนเดิมครับ ทุกการวิเคราะห์เราจะเริ่มต้นที่รายสัปดาห์กันนะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าแนวโน้มรายสัปดาห์วันนี้เนี่ยจะมีแนวโน้มไปทางไหนมากกว่ากัน โดยเราจะอ้างอิงจากจุด reference ของสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นในส่วนของแท่งเทียนปิดบน บ่งบอกว่ายังมีในส่วนของแรง buy เข้ามาอยู่นะครับ ยังมีในส่วนของแรง buy ที่ยังสนับสนุนราคาเพื่อที่จะให้ขึ้นต่ออยู่นะครับ และสิ่งที่นะครับเป็นอันตรายนะครับสำหรับทุกๆคนตอนนี้คือ 1 ครับ ในบริเวณ 3433 เนี่ยบริเวณ 33 เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีในส่วนของบริเวณแนวต้านนะครับ แนวต้านที่เกิดจาก price action ด้วยนะครับ ก็คือในส่วนของ price action ปิดล่าง 2 ฝั่งเลยนะครับ2แท่งนี้นะครับ ในส่วนของ time frame รายสัปดาห์เลยนะครับ บ่งบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงมากๆเลย ดังนั้นบริเวณ 3433 เนี่ยเป็นบริเวณแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แต่ตอนนี้ราคายังไม่ถึงนะครับ ยังไปไม่ถึงมันขึ้นอยู่กับบริเวณของอนาคตแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับทำก็คือในส่วนของการวาดในส่วนของบริเวณ liquidity pool นะครับ liquidity pool นะครับที่มีโอกาสที่จะเอื้อมไปถึงมากที่สุดคือในบริเวณ previous week high และ previous week low ครับผม เพราะในบริเวณของสอง reference ตรงนี้เนี่ยมักจะมีในส่วนของ liquidity อาศัยอยู่นะครับ สิ่งที่เราควรทำคือเราจะ mark ไว้แบบนี้ครับ previous week high และ previous week low นะครับ คือบริเวณที่มี liquidity อาศัยอยู่ หรือจะเป็นในส่วนของ target สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ดังนั้น bias เนี่ยสิ่งที่เราเห็นหลักๆ คือ 1 ครับ ราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเคารพในส่วนของทั้งแนวต้านและแนวรับ เห็นไหมครับ แนวต้านตรงนี้เกิดขึ้นจาก price action ปิดล่าง แนวรับตรงนี้เกิดจาก price action ปิดบนแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ดูซิว่ามันเป็นปิดบนไหมแท่งนี้ดูนะ ชึบ อ่ะเป็นแท่งเทียนปิดบนนะครับ เกิดในส่วนของแรง B เข้ามาในตลาด และเห็นไหมครับว่าแท่งเมื่อ วันที่ 28 เดือนที่แล้วอะนะครับ ลงไปทดสอบบริเวณ 3274 นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับ price action นะครับ เห็นไหมว่าเขาค่อนข้างที่จะเคารพค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ ดังนั้นครับ สิ่งที่เราจะเป็นเหมือน bias สำหรับสัปดาห์นี้คือเราจะเล่นหน้า buy อย่างเดียวนะครับ หน้า sell ผมจะไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันคือวินัยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้ แต่ผมพอใจกับการที่จะทำแบบนี้ ดังนั้นผมก็จะทำไปต่อนะครับ ในส่วนของรายสัปดาห์นะครับ สิ่งที่เราเห็นมีอะไรอีกไหมครับ เหมือนเดิมครับ 2 แท่งนี้ครับ ในส่วนของบริเวณ weekly OB นะครับ ชึบ weekly order block นะครับ ดังนั้นครับเป็นในส่วนของบริเวณ demand นะครับที่ยังรับราคาได้อยู่นะครับ ดังนั้นตอนนี้มันยังมีในส่วนของจุด reference ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยในการมาบ่งบอกกับเราตอนนี้ว่าอ๋อราคาเนี่ยยังมีในส่วนของแรง buy ที่ยังสนับสนุนราคาอยู่นะครับ และตรงนี้ก็มีการมาเคลียร์สภาพคล่องด้านล่างด้วย ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ นะ mark ไว้นะครับ มีข้อมูลอะไรเห็นแล้วก็ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆสับออกมา ค่อยๆแยกออกมานะครับ ว่าข้อมูลตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้นะครับข้อมูลในส่วนของ time frame รายสัปดาห์หนึ่งครับ เราได้ในเรื่องของภาพรวมของตลาดนะครับ ว่าภาพใหญ่ตอนนี้มันมีแนวโน้มไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ ในลักษณะของวันจันทร์ที่เปิดขึ้นตรงนี้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันถึงร่วงนะครับ บางครั้งในส่วนของ time frame เล็กๆ รายวัน 4 ชั่วโมงตรงนี้มันอาจจะเป็นในส่วนของการย่อราคาก็ได้นะครับ ดังนั้นครับเราจะไปดูในส่วนของ time frame รายวันกันนะครับ ว่ารายวันเนี่ยนะครับมีแนวโน้มจะไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ นะครับเห็นไหม ตอนนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เราได้กรอบแนวต้าน กรอบแนวรับจาก time frame รายวันเอ้ยรายสัปดาห์นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าผมเปิดในส่วนของ indicator โซนเทพนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ ผมไม่จำเป็นต้องตีเองนะครับ เป็นโซนที่เกิดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ แล้วเป็นโซนที่มีความสำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้เรารู้ว่าบริเวณตรงไหนนะครับ มี supply หรือ demand หรือ FVG ตรงเนี้ยไอ้ตรงไหนที่เกิดขึ้น โดยเราไม่จำเป็นต้องตีเองนะครับ แค่เปิดแล้วก็มาดูว่า อ๋อ ตอนนี้ยังมีโซนอะไรไหมที่ยังเป็นตัวเสมือนไม่ให้เราอะ ไปในทางตรงนั้นเนาะนะครับ และในส่วนของ Hammer Candle ตอนนี้นะครับ Hammer Candle เนี่ยเป็นตัวกลั่นกรองสมองของผมอีกทีหนึ่งว่า ตอนนี้เรายังอ้างอิงว่าตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของเทรนขาขึ้นได้ไหม Hammer Candle ตอนนี้ยังอยู่ในส่วนของเหนือ MA line อยู่นะครับบ่งบอกว่าโอเค เราอาจจะยัง confirm ว่ามันอาจจะอยู่ในส่วนของเทรนขาขึ้น เพราะ Hammer และ MA เป็นสีเขียว และบริเวณด้านล่างมีในส่วนของ FVG ที่ยังเป็นใน gap นะครับที่ยังไม่โดนมาเติมเต็มสักที ดังนั้นถ้าเขาจะย่อเนี่ยนะครับถ้าเขาย่อลึกจนเกินไปเนี่ยบางครั้งมันอาจจะย่อลึกจนมาถึงในส่วนของบริเวณ previous week low นะครับซึ่งเป็นในส่วนของอะไรครับ fair value gap ที่ indicator zone เทพที่มันตีไว้ตะกี้นะครับ ดังนั้นครับ ถ้ามันย่อมาลึกจนเกินไปเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นเลยก็คือราคานะครับจำเป็นต้องย่อลงมาถึงในส่วนของ previous week low หรือบริเวณในส่วนของ daily fair value gap ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาเติมเต็ม gap เติมเต็ม gap เสร็จปุ๊บนะครับค่อยขึ้นต่อนะครับ เหมือนแต่ตอนนี้เรากำลังทาสีบ้านเนี่ย เราปืดขึ้นไปเลยอะดังนั้นมันอาจจะมีในเรื่องของร่องรอยหรือช่อง blank ที่จะทำให้สีเนี่ยมันว่างหรือมันไม่ต่อกัน ดังนั้นครับ เราจะทำอะไรครับ เราก็จำเป็นต้องทาสีกลับลงมานะครับ เพื่อที่จะเติมเต็มให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ แล้วเราค่อยปืดกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะเห็นณตอนนี้คือนะครับ ราคาจำเป็นต้องลงมาทดสอบในบริเวณ 3345 นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณ bullish fair value gap นะครับ หรือเป็นในส่วนของ previous week low ด้วยที่เป็นในส่วนของบริเวณ liquidity pool ที่เราคุยกันไว้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันลงไปไม่ถึงนะครับ มันลงไปไม่ถึง เพราะตอนนี้ในส่วนของรายวันนะครับ มันยังมีในส่วนของอะไรครับ OB นะครับ daily OB ตรงนี้นะครับที่ยังเปรียบเสมือนเป็นแนวรับนะครับ ยังรับราคาได้อยู่นะครับ ดังนั้นตรงนี้เรายังไม่ยืนยันว่ามันจะลงมาถึงนี่ไหม ในส่วนของบริเวณ previous week low เพราะตอนนี้มีในส่วนของ daily order block อยู่นะครับ ถ้าเขาสามารถปิดต่ำกว่า daily order block ของเราตรงนี้ไปได้เนี่ย ดังนั้นตอนนี้เรายังไม่สามารถโฟกัสในส่วนของ order buy ได้ แต่เราจะไปเปรียบเทียบกับ order sell ซะมากกว่ากันนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่า daily order block ตรงนี้สามารถรับราคาได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นว่ามันเป็นจุดนะครับ เป็นจุด target ที่ราคามีแนวโน้มที่จะไปหามากที่สุดคือในบริเวณ liquidity pool ด้านบนครับ ในบริเวณในส่วนของ previous week high หรือบริเวณราคา 3409 นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของ target ที่ผมต้องการที่จะให้เขาเนี่ยไปเคลียร์ด้านบนนะครับ หรือเป็น target ของเรานั่นแหละครับ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับ หรือถ้ามันยังมีในส่วนของแรง buy เข้ามาเยอะจนเกินไปเนี่ยนะครับ ในบริเวณ 3439 นะครับ บริเวณตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยที่จะทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปเคลียร์ด้านบนเช่นเดียวกัน เพราะบริเวณนี้ก็มีในส่วนของบริเวณ SL รายย่อยเหมือนกัน พอมีในส่วนของ SL รายย่อยพวกที่ถือ order sell อยู่ เราจะเรียกว่าในส่วนของ buy side liquidity นะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจำเป็น ต้องทำคือตอนนี้คือเราจำเป็นต้องรอดูก่อนว่าวันจันทร์ตอนนี้เขาจะก่อรูปก่อร่างเนี่ยไปในรูปแบบแบบไหน เพราะแน่นอนครับว่าวันจันทร์เนี่ยมันเพิ่งเปิดสัปดาห์ใช่ไหมครับ มันอาจจะเป็นในส่วนของ low probability condition market นะครับ อาจจะยังไม่มีอะไรให้เราเล่นเลยนะครับช่วงแรกๆ สิ่งที่เราควรทำคือเราก็แค่รอไปก่อนนะครับ ตอนนี้ครับ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าโอ้บริเวณในส่วนของ liquidity เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับในระหว่างทางนะครับ ดังนั้นครับเราอาจจะ mark ในส่วนของบริเวณ liquidity นะครับบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไว้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะลงมันเอา liquidity ด้าน ล่างเนี่ยกี่ส่วนนะครับ แต่บริเวณตรงนี้เป็นเชื้อเพลิงดีๆทั้งนั้นนะครับ ที่จะทำให้ราคาเนี่ยมันร่วงลงมานะครับ และตอนนี้เนี่ย ในส่วนของ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ผมยังไม่ เบี่ยงเบนไปทางในส่วนของฝั่งขาขึ้นแบบ 100%นะครับ เพราะ 4 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางในส่วนของ bearish order flow สักเท่าไหร่นะครับ มากๆเลยแหละนะครับ และนะครับบริเวณนะครับ ซึ่งเป็นแนวรับเก่านะครับ แนวรับเก่านะ ก็คือบริเวณตรงนี้ครับ บริเวณที่เขาเคยรับได้ก็คือในบริเวณ 3369 บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับเกิดขึ้นจาก price action ปิดบนนะครับ ลงไปสักพักดันมีแท่งปิดบนบอกมานะครับ ดังนั้นแท่งนี้เป็นในส่วนของบริเวณแนวรับนะครับ แล้วก็บริเวณ 3358 นะครับ ก็เป็นบริเวณแนวรับเหมือนกันนะครับ ที่ถูกรับโดย บริเวณ 3359 นะครับ ดังนั้นยึด 3359 เป็นหลักซะมากกว่านะครับ ดังนั้นครับบริเวณ 3369 และ 3359 เป็นจุด reference ที่ดีมากๆเลยในการเสี่ยงออก order buy นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเสี่ยงออก order โดยทันทีนะครับ เราจำเป็นต้องไปดูในส่วนของพวก time frame เล็กๆ ด้วยว่าเรามีในส่วนของ volume ที่ยืนยันในส่วนของ order buy ของเราไหมนะครับ แต่บริเวณด้านล่างพวกนี้มักจะเป็นในส่วนของบริเวณ liquidity ที่ราคามีแนวโน้มที่จะเอามาลงมากๆเลยนะครับ ดังนั้นครับบริเวณที่ผมต้องการที่จะเห็นมากๆเลยคือบริเวณ 3345 ซึ่งเป็นในส่วนของ previous week low ที่ราคามีโอกาสที่จะลงมาเอาเสร็จปุ๊บนะครับ มาเติมเต็ม gap ในส่วนของ time frame รายวันเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะรอในส่วนของ market maker buy models นะครับ เพื่อที่จะให้มันก่อรูปก่อร่างนะครับ เป็นในส่วนของเทรนขาขึ้นแบบ 100%แล้วเราค่อยเสี่ยงออกออเดอร์ในวันนั้นกันนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์ เพราะแน่นอนครับว่าข้อมูลหน้างานตอนนี้มันยังไม่ค่อยเพียงพอต่อการเทรดกับเรานะครับ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือเราก็แค่อ้างอิงในจุดของ reference ที่มันเคยไปก่อนหน้านั้นแล้ว หรือมันเคยถูกกระทำมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็จะทิ้งท้ายไว้ด้วยในส่วนของข่าวจาก forexfactory.com เหมือนกันนะครับ วันจันทร์เราไม่มีในเรื่องของแฟ้มแดง หรือบ่งบอกว่าวันนี้ไม่มีความผันผวนนะครับ ดังนั้นวันนี้อาจจะวิ่ง ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันจะไปเริ่มมีความผันผวนก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือวันอังคารที่ 12 สิงหา ซึ่งเป็นข่าวที่รุนแรงเช่นเดียวกัน คือในส่วนของ CPI นะครับ ซึ่งมันมีผลกระทบมากๆเลยต่อทองคำนะครับ และในส่วนของวันพุธไม่มีกราฟเช่นเดียวกันนะครับ วันพุธเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีโอกาสนะครับที่จะเป็นในส่วนของ Phase Distribution และในส่วนของวันอังคารเนี่ยจะเป็นในส่วนของ manipulation นะครับ หรืออาจจะเกิดสภาวะหลอกนะครับ ดังนั้นครับทิศทางจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปในส่วนของกราฟทองคำนะครับ ยิงยาวไปถึงวันศุกร์เลย เพราะวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับเรามีแฟ้มแดงนะครับเกี่ยวกับ USD ดังนั้นมันจะมีvolume และความผันผวนไปในตัวนะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนของการวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์ที่ 11 ถึง 15 นะครับสิงหาคม 2568 ผมหวังว่าพี่ๆจะได้ความรู้จากตรงนี้ไม่มากก็น้อย และอาจจะได้จากโซนที่น่าสนใจจากการวิเคราะห์ของผมตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งในกลุ่ม private ของเรานะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในส่วนของการวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์ แล้วก็ในส่วนของ weekly recap กันนะครับ สวัสดีครับ